แต่ก็ว่าจะสั่งไว้สำหรับต่อไปเพราะตอนนี้เราขาย อันนี้ก็ขาย ได้
ถามได้ไงว่าอยากพูดอะไรเปล่า อยากพูดนะมั้ง สวัสดีจ้า วันนี้ เจออาจารย์ก็ได้ นะข้างหลังสบายดีนะสมบูรณ์สมบูรณ์ตามไป
ต้องมาให้ดูว่าจะแข็งแรง
ขอบคุณมากๆเลยนะเพราะว่าทำนะ แน่นอนปัญหาอุปสรรคมันก็ต้องเยอะแก้กันไปนะจ๊ะนะช่วยกัน พูดเลยจ้ะ จะพูดเปล่าจะพูดหมดแล้วจะพูดเป็นทางการเหรอ
คุยกันก่อนนะคะคุยกันก่อน
แป๊บหนึ่งนะ
คุย
พูดกัน
ดูทีวีทุกทีดูทุกคนก็
นะ
เป็นงานเยอะเหลือเกิน
ปัญหา มันเยอะ คนเรา60 กว่าล้านปัญหาแน่นอนมันเยอะเนาะ ทำเพื่อคน60 ล้านนี่ไม่ง่ายหรอก ปัญหามาก็ทำเป็นกลุ่มมันไปก็ได้แค่นั้น วันนี้เราต้องดูแลทั้งหมดเลยนะตรงนี้ผู้สูงอายุเยอะนะ หน้ากากสวยเชียวเข้าถอดเสื้อแผลได้เลย
ค่ะถ้าอย่างนั้นขอประทานโทษขอเข้ารายการนะคะ
จ้ะเชิญจ้ะ จ้ะเชิญจ้ะ
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี ที่ไลน์มาทุกปีได้มา
จ้ะ
แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาพบท่านใน มูลนิธิที่รักประเทศไทยเรานี้ ประเทศเป็นบ้าน ทหารเป็นรั้วนะคะ รั้วของชาตินั้น เป็นทหารก็จะมีภาระทางบ้านเยอะมีลูกมีเมียที่เขาห่วงใยนะคะมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารข้างขึ้น ดูแลยังไงดูแลหลังจากที่ว่าเราไปเยี่ยมที่บ้านดูแลความเดือดร้อนหาเงินนะคะก็ทำบุญ
จ้ะ ครับผม
ใครเขามีครอบครัวดูแลได้ก็ สัญญา
จ้ะ
ไม้ให้ก็ขอ ขอบคุณขอในนามของประชาชนขอฝากบ้านเมืองไว้ที่ของต่อไปเป็นรัฐบาล
จ้ะ
การนำของท่าน นายกประยุทธ์นะคะขอบคุณ
ขอบพระคุณครับคุณแม่ครับ ก็ที่เรารู้สึกภาคภูมิใจนะครับในการทำงานในอดีตที่ผ่านมามีคนดูแลมีคุณแม่คณะแม่ๆเนี่ยช่วยกันดูแลมาโดยตลอดนะครับหลายสิบปีมาแล้ว วันนี้รัฐบาลในฐานะที่ผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมผมก็ให้ในส่วนของ องค์การของเรานะได้มีการพัฒนาในเรื่องการช่วยเหลือก็ดูในหลายๆรูปแบบด้วยกันไปนั่นคือในส่วนของรัฐนะจ๊ะ ในส่วนงบประมาณกองทัพ กลาโหม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือที่เข้าถึงรายเล็กรายน้อยที่มีปัญหาโดยตรงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการร่วมมือซึ่งกันและกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นปีนี้ก็ในส่วนของการ ที่เราไม่ได้ขายเนื่องจากติดภาวะโควิดด้วยใช่ไหม แต่วันนี้ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับบุคคลภายนอกรับทราบนะครับให้ความสำคัญกับตรงนี้ด้วยอย่างที่ท่านพูดมาแล้วว่า มีประเทศเป็นบ้านมีทหารเป็นรั้วและทหารตรงนี้ไม่ใช่ทำหน้าที่รั้วอย่างเดียวทำหน้าที่ทั้งข้างในด้วย ไม่ว่าเรื่องโควิดในเรื่องของ การรักษาความมั่นคงภายใน การบรรเทาภัยพิบัติในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนเราทำทุกมิติเลยตอนนี้ตามรัฐธรรมนูญนะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าภารกิจของเราไม่ใช่จะเพียงป้องกันประเทศอย่างเดียวแล้วมันหลายอย่างด้วยกันนะครับรวมความไปถึงเรื่องการรักษาทรัพยากร ของประเทศด้วยทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศทำนองนี้นะอันนี้คือสิ่งที่ เราต้องช่วยกันพูดให้สังคมให้ประชาชนเข้าใจเราเข้าใจแต่เพียงว่า จะมีทหารไว้ทำไมนะมีไว้ทำไมมีไว้มากทำไมทำไมต้องมีอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างหลายอย่างยุทโธปกรณ์เนี่ยมันมีใช้เพื่อ ไม่ใช่เพื่อการสงครามอย่างเดียวนะเพื่อป้องกันเพื่อเป็นไตรภาคอำนาจของเราที่ไม่มีตัวตนใช่ไหม ไม่ให้เกิดสงครามนะครับแล้วก็เป็นการร่วมมือด้านความมั่นคงนะครับกับมาเลกับเขามีการส่วนร่วมอะไรต่างเหล่านี้ เราก็มีความจำเป็นต้องมีการพัฒนา ในเรื่องของเราต่อไปในเรื่องของการ รักษาความอำนาจที่ไม่มีตัวตนอันนี้นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็เราก็ต้องดูแลผู้ใต้บัญชาของเราด้วยให้ปลอดภัยนะ ในการทำทุกภารกิจนะครับอันนี้ก็สิ่งสำคัญก็คือขวัญและกำลังใจ นี่ก็คืออำนาจการรบที่มีตัวตนเหมือนกันนะครับที่จะให้ผู้ใต้บัญชาของเรานั้น ได้มีความภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่มีความกล้าหาญมีความเสียสละอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ นะโดยที่เขาก็ไม่ค่อยลืมนึกถึงตัวเองไปในการทำงานนะภาคใต้ภาคใต้เนี่ยมันก็มีครอบครัวของคนอื่นเหมือนกันนั่นแหละ เขาห่วงใยครอบครัวแต่เขาด้วยหน้าที่ของเขาเขาก็ต้องอยู่นั่นคือความรับผิดชอบ ถ้าเราทำให้ทุกอย่างมันแตกสลายไปหมดมันไปไม่ได้ครับประเทศนะทุกอย่างมันต้องไปด้วยกันเสมอเศรษฐกิจความมั่นคง วัฒนธรรมใช่ไหม จารีตประเพณีทุกอย่างมันนี่คือประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้น แม่ก็ทราบดีอยู่แล้วนะก็นึกถึงบรรดา คุณพ่อเนี่ยนะอาจจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ก็ระลึกถึงท่านเสมอเรารู้จัก คุ้นเคยตั้งแต่ที่เป็นทหารเด็กๆอยู่แล้วนะ พี่สุนทรเธอใช่ไหม ไปเยี่ยมบ้างเปล่า ไม่มาเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะลุงถอนไปแต่ติดดอกไม้
พี่ก็พี่สุนทรนะ
โอ้เสียไป11 ปีแล้ว
รู้แล้วเขามาเยี่ยมบ้างเปล่า
เอาไม่มาเลย
แสดงว่ามี มาถ่ายรูปด้วยกันเข้ามาดิเข้ามาดิ เข้าเลยนะ
หันหน้ามาทางนี้สิ เอาไหมหันหน้ามาทางนี้ก่อน
ถ่ายรูปกัน ถือไปก่อนเรียกหลานชาย
หลานชายอยู่ไหนมา
เดี๋ยวรายงานท่าน
อ๋อทางโน้น
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม อีกทีนะครับหนึ่งสองสาม
นะสบายดีนะ ขอบคุณนะ
ของที่หนึ่งค่ะ หันหน้า
ติดผันของเรานะ
นี่ก็กาแฟสองแก้วให้ท่านน้องกับ
เอา
พร้อมนะครับ
ท่านนายก
ได้
หนึ่งสองสาม อีกทีนะครับหนึ่งสองสาม
พูด เดี๋ยวเอาคุณแม่พูด
วันนี้เอาป๊อปปี้มีมาแจก
แม่พูดแบบเมื่อกี้เนี่ย ว่าวันนี้มาเนื่องในวันสำคัญอะไร นะแล้วเมื่อกี้พูดดีอ่ะ ประเทศเป็นชาติหาเป็นรั้วอะไรเงี้ยบอกว่า
ค่ะเคย
เราต้องดูแลเขา
เคยพูดว่าทุกครั้งมารายงานท่านเพราะท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านดูแลบ้านเมืองประเทศเป็นบ้านดูแลแต่บ้าน
ให้
ทหารเป็นรั้วเราเป็นลูกเมียทหาร
ดูแลดูให้ทุกคนมันเข้าใจเห็นใจทหารบ้างอะไรตรงนี้
ใจค่ะทหารตายไปเด็ดนะ
ทหารตายก็
แล้วก็ไปเรียก
ครอบครัวก็มีเหมือนกัน
ผมตายเพื่อชาติได้ครับแต่ผมห่วงมากคือห่วงลูกเมีย
ภรรยาร่มเกล้า
รู้จักอันนี้รู้จัก
เมื่อวานไม่แย่
ยังไม่ติดเดี๋ยวดอกไม้แจก
รักษา อยู่นานนะ100 ปีนะ
ให้เหตุนิดนะคะ
100 ปีนะจ๊ะ
วันนี้94ถึง100เลยไม่ได้94นะ
ปีนี้แย่เลยค่ะขายดอกไม้ไม่ได้
อายุเหรอคะ
25
นี่เลยค่ะ
เนี่ย
ดีเลย 94
โอ้ ยืนยิงมา
ดอกไม้ในปากเลยนะ
แล้วคนเมื่อกี้รับตีอะไรเขาเจอเมื่อวานเดินป้อมมา
ที่ท่านฝากซองมาให้
นี่ก็ฝากดอกไม้ไปให้
ป้อมแกก็เดิน
ฝากกลับ
มาฝากนะ
ฝากขอบคุณ
จ้า
พูดแบบเมื่อกี้พูดได้ยาวเลย
ยังดูโอเค
หล่อมาก
ตรงกันไหม ตรงทุกวัน อะไร นั่นอยู่กับผม ครับ จ้ะไปพาคุณแม่ไปคุยเขาหน่อยไป เป็นพี่เลี้ยงหน่อย สื่อข้างนอกอ่ะสื่อหนังสือพิมพ์อ่ะ
ช่วยที่มูลนิธิเดี๋ยวดอกไม้คนละดอก
ช่วยทำช่วยขายด้วย อาจารย์
เออไม่ได้เอาผมก็ไม่ได้เอามาเลย ว่าจะเอามาอยู่แล้วนะ ก็เลยมันเหน็บอ่ะ
ใกล้ๆ
ได้ครับได้
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิว18 กันนะคะ